ครับสวัสดีครับรวมศิลป์พระสมเด็จนะครับวันนี้ก็มานำเสนอพระสมเด็จอีกหนึ่งเนื้อหาวันหน้าหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์ นะฮะเกี่ยวกับที่มาที่ไปของพระสมเด็จ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร เราก็จะพูดถึงเรื่องของการอ้างอิงหลักฐานต่างๆนะฮะ ซึ่ง มันก็มีองค์ประกอบไปด้วยของ พุทธประวัติ นะฮะวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องประวัติศาสตร์ นะฮะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะฮะก่อนอื่นท่านดูภาพตรงนี้ก่อนนะฮะ ท่านดูภาพตรงนี้ก่อน นะฮะเราก็ดูว่าเนื้ออันนี้เกิดจากธรรมชาติหรือว่าเกิดจากน้ำมือมนุษย์นะครับ นะฮะให้เราดูนะครับ นะฮะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาดูกันว่าเนื้อองค์นี้เนี่ย นะฮะ ถ้าใช้หลักวิทยาศาสตร์เนี่ย นะฮะ มาวิเคราะห์เนี่ย นะฮะ ดูว่าเนื้อองค์นี้เนี่ย มีความเป็นมาเป็นไป อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะฝนดูก่อนนะครับว่าเนื้อชนิดนี้เนี่ย นะฮะเป็นเนื้ออะไรนะฮะเราจะฝนหนักเลย นะครับ คือมาแยกค่า สารประกอบนะฮะว่าเป็นเนื้อที่ มีความเป็นแร่ธาตุสารประกอบของผสมเพียงใดนะครับ นะ ก็คือใช้ขมิ้นนะฮะเพื่อหาค่าความเป็นกรดเป็นด่าง นะฮะดูนะครับ โอเคนะครับทีนี้ มือจะสั่นหน่อยเพราะว่า เริ่มมีอายุนะฮะ นะ ทีนี้เราก็มาดูว่า พระองค์นี้เนี่ยนะฮะ คือพระอะไร นะฮะ พอดูแล้วปุ๊บเนี่ย นะฮะก็ดูเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่าง นะฮะ มีความเป็น ธาตุค่อนข้างสูงนะฮะเรื่องความเป็นสารประกอบของผสมนี่ค่อนข้างจะน้อยแล้วก็ย้อนกลับไปเชื่อกันว่านะฮะ เอาที่เราเคยรู้จักนะครับเชื่อกันว่าพระชิ้นฟักแบบนี้น่าจะสร้างในยุคของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโต นะฮะเราก็ไปดูว่าท่านเจ้าคุณสมเด็จโตเนี่ยคือใคร นะฮะอันนี้คือ ดวงชะตาชีวิตฤกษ์งามยามเกิดของท่านนะฮะซึ่งถ้าเราบวกตัวเลขนับตัวเลขเนี่ย นะฮะ ก็จะมองเห็นว่า ดวงชะตาฤกษ์เกิดแบบนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้าง เฉลียวฉลาดมีความปราด เจ้านักคิดนะถ้าดูตัวเลขเนี่ยมีความปราดเจ้านักคิด คล้ายๆกับ เอ็น จี โอ เลยแหละนะฮะ ก็คือนักสิทธิเรียกร้องเลยแหละ มีความ ค่อนข้างจะอัตคัดในเรื่องของการดำเนินชีวิต คือต้องเดินทางอยู่ตลอดนะฮะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงนะฮะอาจจะมีเรื่องของโรคเลือด นะฮะ นะครับเดี๋ยวท่านไปวิเคราะห์ดูอีกทีหนึ่งนะฮะนี่คือการศึกษาค้นคว้า เกี่ยวกับที่มาที่ไปนะฮะของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับทีนี้หลายคนบอกว่าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยสร้างพระ สมเด็จเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายหลายเนื้อหลายพิมพ์ เราก็ย้อนกลับไปดูในยุคนั้นนะครับว่าชีวิตการการดำเนินชีวิตการดำรงชีวิตเนี่ยของผู้คนในยุคนั้นเป็นอย่างเป็นเช่นไร ซึ่งก็น่าจะอยู่ในช่วงราวๆปี สองพันสี่ร้อย ก่อนและหลัง ปี สองพันสี่ร้อย เนี่ย มันมีเรื่องของการล่าอาณานิคม นะฮะมีเรื่องของการล่าอาณานิคม ก็จะมี มิชชันนารีนะฮะหรือบาทหลวงเนี่ยค่อนข้างเยอะ สมัยก่อนเนี่ย เขาสู้รบกันเนี่ยแย่งอาณานิคมกันเนี่ยเขาจะ ใช้ทหารใช่ไหมฮะใช้เครื่องมืออาวุธในการทำศึกที่ทันสมัยใช่ไหมครับแต่ในช่วงของปี สองพันสี่ร้อย เนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาจะใช้เรื่องของการ เอาการค้าเข้ามาแล้วก็ตามด้วยศาสนาแล้วก็ตามด้วย ทหาร นะฮะ ในยุคสมัยรัชกาลที่สี่ต้องยอมรับว่าท่านเฉลียวฉลาดนะฮะท่านเก่งมากนะฮะ จะเห็นได้จาก ศาสนาของเรานะมีมีการแบ่งกันเป็นสองนิกาย นะมีการแบ่งกันเป็นสองนิกาย นะเสร็จแล้วเนี่ย ที่ต้องแบ่งก็เพราะว่าเพื่อให้เกิดการ เข้มงวดกวดขันในการสอดส่องดูแลกันเพราะว่าสมัยนั้นนั้นเนี่ยศาสนา หลายศาสนาเนี่ยเข้ามานะฮะแล้ว สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าอันนี้จะทำให้เกิดการแตกแยก นะฮะเชื่อว่ามีผลประโยชน์อะไรบางอย่างแอบแฝงมาท่านก็เลย นะฮะ ให้เข้มงวดกวดขันเพราะฉะนั้น ศาสนาเนี่ยจะค่อนข้าง เข้มแข็งมากนะฮะเรื่องที่จะสร้างพระหรือว่าพุทธังเอากตังเข้าตู้สังฆังเอากตังเข้าตู้เนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยนะฮะบวกกับช่วงนั้นหลังสงคราม ด้วยประชาชนเนี่ยลำบากข้นแค้น บูรพกษัตริย์ในยุคนั้นเนี่ยก็เหมือนกับ สร้างกลยุทธ์อะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะฮะ ก็เลยให้มีการเข้มงวดเรื่องของศาสนาใครจะมาสร้างพระนี่ถือว่าอวดอุตริโดนนะครับสมัยนั้นเนี่ย นะฮะ ไม่ได้เลยนะครับศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี้ต้องเป๊ะเลยนะฮะเรื่องของการสร้างพระนี่ถือว่าเป็นการอวดอุตริเขาจะไม่ทำกัน นะฮะแล้ว สมเด็จชิ้นฟักอย่างเงี้ยมาได้ยังไง นะมาได้ยังไงผมจะบอกให้นะครับว่า ที่เกิดสมเด็จชิ้นฟักขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ย ท่านไม่เห็นด้วยนะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ย ท่านไม่เห็นด้วย นะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย นะช่วงนั้นเนี่ย องค์รัชกาลที่สี่เนี่ยท่านมีสโลบายในการบูรณะซ่อมแซมเมืองโดยเฉพาะวัด ก็ให้ขุนนางเนี่ยนะฮะแต่ละกรมกองเนี่ยไปเป็นเจ้าภาพในการสร้างบูรณะวัดต่างๆเสร็จแล้วอนุญาตให้เอาอัฐิบรรพชนขุนนางเนี่ยไปบรรจุในเจดีย์ต่างๆได้ ซึ่งท่านเจ้าคุณสมเด็จเนี่ยไม่เห็นด้วย นะก็เลยสร้าง พระชิ้นฟักต่างๆเนี่ย ขึ้นมานะฮะ พระชิ้นฟักต่างๆเนี่ยขึ้นมาแต่ทำได้แค่วัดเดียวก็คือ วัดบางขุนพรหมนะฮะแล้วท่านก็มรณภาพที่นั่น ทำไมต้องไปวัดบางขุนพรหมเพราะว่า ท่านมีสโลบายอย่างหนึ่ง นะสโลบายอย่างหนึ่งก็คือ ภูเขาทองเนี่ย สร้างแล้วพังสร้างแล้วพังพอน้ำท่วมทีไรก็พัง ท่านก็เลย <coughs> โทษที ไปปรึกษากับ ท่านพญาหรือราชพิมลเห็นไหมฮะ นะฮะ อุปถากของท่านมีคนเดียวนะฮะไม่มีหลวงต่างๆที่ ที่ที่พวกล่องจูหลองจูอะไรมา อธิบายไม่มีนะฮะ เพราะว่าสมัยนั้น ขุนนางกับพระศพท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ย ไม่เบื่อไม่เมากันเลย นะฮะ ที่ต้องแบ่งเป็นสองศาสนาก็เพราะเรื่องตรงนี้ด้วยเอ้ยสองนิกายเนี่ยก็เพราะตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ด้วย นะ คนนับถือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จก็เยอะ นะฮะ คือไม่เข้าใจกันนะฮะในส่วนชนชั้นขุนนางเนี่ยเขา ที่ให้เอากระดูกอัฐิ นะฮะไปบรรจุในเจดีย์เนี่ยก็เป็นสโลบายอย่างหนึ่งเพื่อที่จะช่วยในการคือบูรณะวัดแล้วก็เป็นหูเป็นตาไม่ให้ พวก บาทหลวงต่างๆเนี่ยไปเผยแพร่ศาสนากลัวว่า จะเป็นช่องโหว่ทำให้เกิดศึกหรือว่า เกิดการ ไม่ดีนะเกิดการแตกแยกของสังคม นะฮะทางท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเองเนี่ยท่านก็มองว่าจะเอากระดูกอัฐิขุนนางไปไว้ในเจดีย์เนี่ยไม่เหมาะสมท่านก็เลย สร้าง นะ เจดีย์ ที่วัดบางขุนพรหมขึ้นมาแล้วก็เอาพระชิ้นฟักต่างๆเนี่ยนะครับไปบรรจุ ซึ่งเรื่องนี้หลักฐานที่สำคัญก็คือวัดละครธรรมจะเห็นว่ามีเจดีย์คว่ำนั่นคือชิ้นงานของท่านเป็นการสร้างเพื่อแสดงออกของการไม่เห็นด้วยที่จะเอากระดูกอัฐิของขุนนางเนี่ย ไปไว้ในเจดีย์อันนี้สังเขปนะเดี๋ยวติดตามตอนที่สองผมจะไล่รายละเอียดให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะฮะ นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันสิว่าเกิดอะไรขึ้น นะฮะ มีปฏิกิริยาไหมไม่มีนะฮะ ซึ่ง ก็ ก็บาดลึกนะฮะ นะบาดลึกเลย นะครับโอเคนะครับเดี๋ยววัน ตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนที่สองผมจะอธิบายให้ละเอียดเลยนะครับเพื่อนักสะสมรุ่นใหม่จะได้เข้าใจนะครับโอเคครับ